Premiumbeat.com.
สวัสดีครับ สวัสดี FC ไอ้หน้าขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะครับ วันนี้เรามาปล่อยนางฟ้าอีกแล้วครับท่านนะฮะ เป็นตัว Toyota Revo 2.4e แคปเตี้ยนะครับ เกียร์ธรรมดาปี 2017 ไมล์แค่ 80,000 โล ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะครับผมนะ วันนี้ที่ได้รับนางฟ้าจากไอ้หน้าขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์เดี๋ยวเรามาถามความประทับใจในการรับรถวันนี้ การยื่นเอกสารงายไหมนะครับผมนะฮะรถสวยถูกใจไหม และบริการหลังการขายของรถบ้านคาร์ทูแฮนด์มีอะไรบ้างเชิญครับ สวัสดีครับพี่ครับ พี่อะไรเอ่ย
แฟรงค์ครับ
พี่แฟงมาจากที่ไหนครับพี่
เพชรบุรีด้วย
เพชรบุรีโอ้โห จังหวัดเพชรบุรีโอ้โหมาไกลเหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับ
ดูสื่ออะไรพี่
เฟสครับ
Facebook นะครับผมนะพี่ชายแนะนำมาซื้อถูกไหมพี่
ใช่ครับ
นะครับพี่ชายติดต่อมาให้นะอ่ะวันนี้มารับนางฟ้ากับไอ้หน้าขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ถามนิดนึงพี่ทำอาชีพอะไร
รับเหมาครับรับเหมาก่อสร้าง
รับเหมา อะไรพี่
ฝ้าเพดานครับ
ก่อสร้างนะทำฝ้าทำเพดาน
ครับ
มีแค่หนังสือรับรองเงินเดือน
ใช่ครับ
รับเงินสด
ใช่ครับ
โอ้โหทำงานมากี่ปีแล้วพี่
หลายปีแล้วครับ
ทำงานมาหลายปีแล้วเนาะ มีผ่อนอะไรไหมพี่ประวัติสินเชื่อไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ไม่เคยผ่อนอะไรเลยนะฮะแล้วการยื่นเอกสารงายไหมพี่
ง่ายพี่วันเดียวจบเลย
โอ้โห วันเดียวจบเลยมาไกลขนาดนี้ได้รถสมใจนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วความประทับใจพี่รถสวยไหม
สวยพี่
ถูกใจนะหารุ่นนี้อยู่
ถูกใจ ใช่หารุ่น
เจาะจงรุ่นนี้เลย
ใช่ครับ
มาที่นี่จบเลย
ใช่ครับ
เต็นท์โชว์รูมเป็นไงพี่มาตรฐานไหมฮะ
มาตรฐานพี่ครับเห็นปุ๊บถูกใจเลย <laughs> ใช่
มาตรฐานนะครับผมนะฮะ ถูกใจนะ ครับผมนะฮะบริการหลังการขายมีอะไรพี่ดูแลอะไรพี่
ก็ดูแลรับประกัน
1 ปี
1 ปีครับ
โอ้โหมีอะไรอีกพี่น้ำมัน
แล้วน้ำมันเต็มถัง
โอ้โหแม็กไลเนอร์เปลี่ยนใหม่ให้ด้วยโอ้โหเปลี่ยนแม็กไลเนอร์ใหม่ให้อีกด้วยนะครับผมนะฮะสุดยอดเลยอ่ะฝากพี่บอกแฟนเพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นิดนึงพี่วันนี้มารับนางฟ้ากับไอ้หน้าขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์วันนี้ฝากเชิญชวนหน่อยพี่ความประทับใจการยื่นไฟแนนซ์นะครับผมนะฮะแล้วก็ฝากบอกแฟนเพจนิดนึงพี่มารับรถที่นี่ถูกใจอะไรบ้างเชิญครับ
เปลี่ยนใหม่ ก็ ลองเข้ามาดูครับบริการดีจริงครับออกรถง่าย สุดยอดครับ
สุดยอดนะอ่ะ
ครับผม
วันนี้นะครับผมนะพี่ได้รับนางฟ้าจากไอ้หน้าขาวรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ขอให้พี่เฮงๆรวยๆปังๆหวังว่าคันที่2
ได้ครับ
3 4ไอ้หน้าขาวคงได้รับใช้พี่ต่อๆไปโชคดีมีชัยครับพี่สวัสดีครับ
ได้ครับ ครับผม